บทที่หกสิบเอ็ด หลังจากคืนที่เป็นปากเสียงกับพร้อมมิตรเรื่องศักรพีมาแล้ว ตะวันระมัดระวังตัวยิ่งขึ้น ที่ระมัดระวังตัวนั้น ตะวันบอกกับตัวเองว่าไม่ได้กลัวพร้อมมิตรจะเอาน้ำกรดสาดหน้า แต่กลัวความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมจึงหันไปสนใจกับอาเล็กผู้มีพระคุณแก่ตนมากนัก ซึ่งตะวันก็ยังหาเหตุผลตอบตัวเองได้ไม่ถนัดนัก หลายคืนต่อมา ตะวันยังคงเป็นโรคนอนไม่ค่อยหลับตอนหัวค่ำอยู่อีก ท่าน้ำหน้าเรือนแพจึงเป็นที่ที่ดีที่สุดที่ตะวันจะไปนั่ง จนกระทั่งรู้สึกง่วง จึงกลับขึ้นไปนอน คืนที่กล่าวถึงนี้ก็เช่นเดียวกัน ตะวันตั้งใจจะไปเดินเล่นที่ศาลาท่าน้ำ แต่พอจะผ่านซุ้มไม้ที่เคยเป็นปากเสียงกับพร้อมมิตร เรือจ้างลำหนึ่งก็แล่นมาจอดเทียบบันไดศาลา ตะวันจึงได้เห็นว่ามีผู้ยืนอยู่บนศาลานั้นก่อนแล้ว ผู้ที่ยืนอยู่ก่อนตะวันคือ จิตใส เสียงตัดพ้อต่อว่าคนที่ขึ้นมาจากเรือทำให้ตะวันหยุดชะงัก ชายพุ่มไม้แห่งนั้นเป็นที่กำบังกาย ตะวันจึงได้เห็นและได้ยินถนัดว่าผู้ที่ขึ้นมาจากเรือจ้างและถูกต่อว่าคือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าพิรม ทั้งสองคนพูดกันซุบซิบอยู่ครู่หนึ่ง ฝ่ายชายก็ลงเรือจ้างกลับไป จิตใสยืนอ่านจดหมายที่พิรมยัดเยียดไว้ให้ แล้วก็ขยี้ขว้างไปในพุ่มไม้ที่ตะวันยืนอยู่ แล้วก้าวฉับๆไป โดยไม่ทันสังเกตว่าตะวันยืนหลบอยู่หลังพุ่มไม้นั้น จิตใสไปแล้ว ตะวันยอมเสียมารยาท หยิบกระดาษที่ขยี้ทิ้งอยู่ในพุ่มไม้ออกอ่าน ข้อความในจดหมายถึงกับทำให้ตะวันตกตะลึง ที่รัก เราคิดถึงมาก พรุ่งนี้สองทุ่ม เราจะยืนคอยอยู่ที่ปากซอยอโศก ถ้าหากว่าเธอไม่ไปพบ เธอจะได้ข่าวการตายจากเรา รักเธอมากเหลือเกิน พิรม ตะวันขยำจดหมายฉบับนั้น แล้วยัดไว้ในพุ่มไม้ตามเดิม แต่ลึกลงไปอีก กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกคิดที่จะช่วยจิตใสให้พ้นจากการล่อลวงของชายชั่วอย่างพิรม ที่ยอแสงเชื่อมั่นว่ามิได้หวังดีต่อจิตใสเลย ตะวันจากพุ่มไม้นั้นไป โดยไม่ได้เฉลียวใจว่ามีอีกคนหนึ่งที่ได้อ่านจดหมายฉบับนั้น และกำลังคิดในทำนองเดียวกันว่า ตะวันกำลังจะเสียคน เพราะผู้ชายคนนั้นคืออินตา ซึ่งมาพบขณะตะวันกำลังยัดจดหมายไปในพุ่มไม้ หลังอาหารเช้าของวันรุ่งขึ้น ตะวันกำลังหงุดหงิดใจในการเฝ้าคิดหาวิธีช่วยเหลือจิตใส แต่ก็ต้องฝืนยิ้มแย้ม เมื่อเพื่อนสนิทที่ตะวันแสนจะเกลียดของศักรพีคือ พี่ใส โผล่พรวดพราดขึ้นมาจากเรือจ้าง ขึ้นมายืนอยู่บนศาลาท่าน้ำ สวัสดีครับ คุณยอแสง ผมมาแต่เช้า เพราะกลัวจะไม่พบคุณ สวัสดีค่ะ ยอแสงตอบอย่างอึดอัด พิสัยมองซ้ายมองขวาแล้วเอ่ยขึ้น เอ นายแม่ของคุณไม่อยู่เหรอครับ ไม่อยู่ค่ะ วันนี้วันพระ ท่านไปวัด อ๋อ ไปคนเดียวเหรอครับ แล้วทำไมคุณยอแสงถึงไม่ไปด้วยล่ะครับ วันนี้นายแม่พานายซ้อนไปด้วย เลยให้ยอแสงเฝ้าบ้าน คุณพิสัยมีธุระ ก็กรุณานั่งรอสักครู่สิคะ ตะวันพูดและทำท่าจะลุกขึ้นไป แล้วทำท่าจะลุกขึ้นนำไปที่เรือนใหญ่ แต่พิสัยรีบชิงพูดขึ้นเสียก่อน ไม่ได้มีธุระอะไรหรอกครับ ผมมาวันนี้อยากจะมาชวนคุณยอแสงไปเที่ยว เออ ไปดูหนังด้วยกันสักรอบ เสียใจค่ะ ดิฉันไม่ชอบดูหนัง พิสัยยิ้มแย่ๆ แต่แล้วเขาก็รีบเปลี่ยนไปได้แบบน้ำขุ่นๆ ฮ่าฮ่า <laughs> ก็เหมือนกับผมละครับ โปรแกรมนี้ไม่ค่อยมีหนังดีเข้าเลย อีกอย่างหนึ่งดูหนังกลางวันนี่มันปวดศีรษะนะฮะ เออ ถ้างั้นเราไปกินข้าวกันที่ปากน้ำดีไหมครับ ผมเอารถมา ทำไมจะต้องไปถึงปากน้ำคะ กับข้าวที่บ้านดิฉันก็อร่อยดีอยู่แล้ว ก็ ก็เท่ากับว่าเราไปนั่งรถกินลมด้วย พักผ่อนไปด้วย แล้วก็หาอะไรแปลกๆทาน ไม่ละค่ะ โธ่ ตกลงเถอะฮะ อ๋อ ถ้าจะกลัวถูกคุณนายแม่เอ็ด ไม่เป็นไรครับ ประเดี๋ยวนายแม่มา ผมจะขออนุญาตให้ ตกลงนะฮะ พี่ใสใช้วิธีออดอ้อน ไม่ตกลงค่ะ ตะวันยืนกราน แหม คุณยอแสงนี้น่ะ เป็นจัดเป็นกุลสตรีคนหนึ่งได้ทีเดียว อยู่กับเหย้า เฝ้ากับเรือน ไม่ค่อยจะอยากออกไปไหน อยากไปเหมือนกันละค่ะ แต่ไม่ใช่ไปกับคุณ ตะวันอดรนทนไม่ได้ จึงโพล่งออกไป แต่พิสัยผู้ผ่านความเจนจัดมาแล้วในเรื่องผู้หญิง พึมพำต่อไปตามแบบฉบับของเขาคือ แบบช่างพูดที่คิดว่าผู้หญิงอย่างตะวันจะชอบฟัง อ้าว ทำไมล่ะครับ โอ้ย รับรอง ผมไม่ใช่นักเลงขับรถเร็ว เหมือนคนบางคนหรอก ไอ้เรื่องความปลอดภัย รับรองได้ เรื่องความเสื่อมเสีย ไปกับผมไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณพ่อของผม ท่านกวดขันนักหนา ในเรื่องที่ผมจะไปชอบผู้หญิงคนไหน ผู้หญิง พาผู้หญิงที่ไหน ไปนั่งรถเที่ยว ทั้งนี้ก็เพราะว่า ตระกูลของเราเป็นตระกูลใหญ่ครับ ถ้าเผื่อผมทำไม่ดี ก็จะนำความเสื่อมเสียมาถึงคุณพ่อของผมด้วย และยังไงคะ ดิฉันไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ตรงไหนเลย ตะวันชักนึกสนุก โธ่ เกี่ยวสิครับ ที่ผมพูดนี่น่ะไม่ใช่อะไรหรอก ต้องการจะให้คุณยอแสง มั่นใจในตัวผมและไปกับผม ตกลงนะฮะ ไม่ตกลงค่ะ ดิฉันบอกคุณแล้วยังไงล่ะคะ ว่าดิฉันไม่ไป ไม่เป็นไร วันนี้คุณยอแสงไม่อยากไป แต่วันหน้ายังมี เอ่อ คุณยอแสง คุณน่ะโชคดีมาก รู้ไหมครับ โชคดีอะไรอีกล่ะคะ คุณพ่อของผมน่ะสิฮะ ท่านชมว่าคุณน่ะ เป็นเด็กน่ารัก นั่นน่ะเหรอคะ จัดว่าเป็นความโชคดี นั่นแหละครับ จัดว่าโชคดีได้ เพราะคุณพ่อของผมไม่เคยชอบเพื่อนหญิงคนไหนของผมเลย นอกจากคุณ เอ่อ ท่าน ท่านมาวันนั้น มาเรื่องผมกับคุณยอแสง มาพูดกับนายแม่ของคุณ นายแม่ของคุณบอกคุณแล้วหรือยังครับ ดิฉันทราบแล้วค่ะ พี่ใสยิ้มออกมาได้ และคิดว่าตะวันก็คงเช่นเดียวกับผู้หญิงทั้งหลาย ที่คงจะมีความอายเป็นธรรมดา กลับไปวันนั้นแล้ว ทีแรกผมคิดจะไปหาแหวนมั่นสำหรับคุณเลย แต่พอท่านเตือนให้ผมน่ะใจเย็นๆไว้ก่อน นิสัยพี่ใสพร่ำมาได้เพียงแค่นี้แล้วก็หัวเราะเจือนๆ เมื่อเห็นใบหน้าของตะวันมีอาการเฉยเมย แต่เขาก็กลบเกลื่อนต่อไปด้วยการหัวเราะและพูดต่อ ผม เอ่อ ก็เห็นว่าไอ้เรื่องเช่นนี้ไม่ควรจะใจเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณยอแสงเป็นคนสวย ย่อมมีคนหมายปองมากเป็นธรรมดา เออ คุณยอแสง ทำไมนั่งเฉยเชียวครับ ประโยคหลังพี่ใสชักเอะใจ เมื่อเห็นตะวันไม่มีอาการเอียงอาย หรือแสดงว่าสนใจในเรื่องที่ตนกำลังพูด ดิฉันฟังคุณพูดเพลินค่ะ คุณพูดเสียคนเดียวเลย เลยไม่รู้จะพูดอะไร แหม ผมนี่เสียมารยาทจริงๆ แต่ผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับ ช่างพูดมาตั้งแต่เด็กแล้ว เออ ทีนี้ผมจะขอพูดเป็นงานเป็นการกับคุณ เรื่องอะไรคะ ตะวันแกล้งถาม คุณคิดว่าแหวนมั่นสำหรับคุณนี่นะ ถ้าสักเจ็ดกะรัตมันจะน้อยไปไหมครับ อ้าว ทำไมคุณยอแสงจ้องหน้าผมอย่างนั้นล่ะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ หรือเห็นว่าแหวนเพชรเจ็ดกะรัตมีค่าน้อยไปสำหรับนิ้วนางของคุณ หยุดพูดสักทีเถอะค่ะ ตะวันพูดด้วยน้ำเสียงชาเย็น โธ่ คุณยอแสงไม่น่าจะโกรธผมเลย ถ้าเจ็ดกะรัตไม่พอ ผมคิดว่าสิบกะรัตคุณพ่อของผมก็ต้องซื้อให้ สำหรับคุณยอแสงที่จะมาเป็นสะใภ้แล้ว คุณพ่อผมยินดีครับ นี่ คุณพิสัย ตะวันขึ้นเสียงดัง ดิฉันไม่ใช่สินค้าที่คุณจะมาซื้อหรือต่อรองราคา ดิฉันยังไม่ได้พูดสักคำหนึ่งว่าดิฉันชอบคุณ อยู่ๆจะมาขอมั่นด้วยเพชรเท่านั้นเท่านี้ โปรดอย่ามาดูถูกกันดีกว่า ดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่สนใจพอใจในความมั่งมีของคุณหรอกค่ะ พี่ใส่หน้าสลดลงไปทันที พูดละล่ำละลัก เออ เออผม ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น ผม ผมขอโทษด้วยครับ หากคุณไม่พอใจ เก็บความมั่งมีของคุณไปให้ผู้หญิงอื่นดีกว่า เออ เออผม พี่ใส่พูดยังไม่ทันจบประโยค ตะวันก็แซมขึ้นด้วยเสียงอันดัง ธุระของคุณมีเท่านี้ใช่ไหม ถ้ามีเท่านี้ก็ขอเชิญกลับไปได้แล้ว โน่นไง เรือจ้างมาพอดี ดิฉันจะเรียกให้ และตะวันก็หันไปตะโกน และกวักมือเรียกเรือจ้าง ให้เหหัวเรือเข้าเทียบบันไดศาลาท่าน้ำ พี่ใส่ถอนหายใจ ลุกขึ้นเดินไปหาที่บันได ก่อนจะก้าวลงเรือจ้าง พี่ใส่ยังหันมาพูดด้วยเสียงโกรธ เมื่อคุณไม่อยากให้ผมอยู่ ผมก็จะไป แต่จำคำพูดของผมไว้ คุณยอแสง คนอย่างผม นายพิสัย ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครขัดใจ ผมก็เป็นลูกผู้ชายคนเดียวของพ่อแม่ อยากได้อะไรก็ต้องได้ทุกอย่าง ผมลาละ แล้ววันหลังจะมาพร้อมด้วยแหวนเพชรน้ำงามสำหรับคุณ ตะวันกลับหลังหันออกเดินด้วยความรู้สึกยิ้มเยาะในใจว่า ถ้าไม่มีวันหน้าวันหลังสำหรับคนอย่างนายพิสัยหรอก ประตูห้องส่วนตัวของตะวันเปิดออก ตะวันหันขวับไปทันทีแล้วก็ออกอุทาน อเล็ก ฉันนึกแล้วว่าเธอจะต้องมาอยู่ในห้อง ศักดิ์ระพีพูดแล้วผลักประตูให้เปิดอ้าออกไว้ ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ข้างฝาห้องตัวหนึ่งแล้วพูดต่อ เมื่อตะกี้ฉันนั่งเรือสวนกับเจ้าพิสัยเขา เป็นยังไงเขามาพูดอะไรให้เธอสบายใจขึ้นบ้างล่ะ ศักดิ์ระพีพูดแล้วจ้องมองหน้าตะวัน ราวกับจะจับอากับกิริยาของตะวันให้รู้ชัดถึงอารมณ์ทุกอิริยาบถ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะ ฉันรู้นี่นาว่าพี่ใสเขาชอบเธอ เขาจะมาขอมั่นเธอ ทราบก็ดีแล้วค่ะ ยอแสงจะได้ไม่ต้องเล่าให้ฟังอีก เธอจะรับมั่นเขาหรือเปล่า เรื่องนี้เรียนให้นายแม่ทราบแล้วค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้หมายความว่า เรื่องอะไรเธอบอกให้ฉันทราบไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญต่างหากหรอคะ ถึงไม่ได้เรียนให้อเล็กซ์ทราบ ถ้าฉันคิดและเดาไม่ผิด เธอจะต้องไม่ยอมรับมั่นคุณพิสัยหรอก ไม่ชอบเขานี่คะ ก็ไม่ยอมรับมั่นนะสิคะ เขามาบ้านทีไร ยอแสงไม่สบายใจเลย ถ้าตะวันสังเกตนิด จะเห็นว่าใบหน้าของศักรพีตอนนี้ หายเครียดลงไปอย่างเห็นได้ชัด ศักรพีเงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงหันมาตั้งคำถามใหม่ เออ นี่ยอแสง เธอว่างใช่ไหม ว่างค่ะ ฉันมีเรื่องอยากจะเตือนเธอ หวังว่าเธอคงไม่โกรธ ยอแสงไม่เคยโกรธอเล็กนี่คะ หมู่นี้เธอพบธาดาเขาหรือเปล่า ไม่ค่อยได้พบค่ะ เพราะพี่ธาดาต้องยุ่งกับการเรียน ฉันไม่อยากให้เธอทำตัวสนิทสนมกับเขานัก ผู้ชายหนุ่มๆกับผู้หญิงสาว ทำตัวสนิทสนมกันเกินไป คนจะนินทาเอาเท่านั้นเอง ใครจะนินทาคะ ก็ทั้งนั้นล่ะ เขาก็มองดูเราไปในทางที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเรากันเองนี่แหละ ในบ้านนี้ นอกจากนายแม่ของเธอแล้ว ฉันอยากจะถามว่ามีใครหวังดีกับเธอบ้างไหม ยอแสง มีใครเขาอยากจะให้เธอได้ดีบ้าง ฮึ ก็ช่างเขาไปคะ ใครอยากจะนินทาได้ ก็นินทาไปสิ อเล็กลืมแล้วเหรอคะ ว่าการห้ามคนนินทานี่น่ะ มันห้ามไม่ได้ แต่เราก็ไม่ควรตกเป็นขี้ปากของเขาเหล่านั้น ตะวันหัวเราะอย่างยากที่จะเข้าใจว่าหัวเราะเก้อ หรือว่าหัวเราะชอบใจอะไรสักอย่าง การนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์ปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา ลืมเสียแล้วเหรอคะ อเล็ก เออ เดี๋ยวนอกเรื่องหน่อยนะ เออ ด้วยความเคารพนะ ดูเหมือนถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปค้นดูอีกที แต่ในบทประพันธ์ เออ แต่ในหนังสือที่ตีพิมพ์คือพิมพ์มาอย่างนี้นะ ศักรพีถอนหายใจ เหมือนจะตัดสินใจพูด ไม่ลืมหรอก ฉันเคยเป็นห่วงเธอ ตั้งแต่สมัยเธอยังเป็นเด็ก พอเธอโตเป็นสาวแล้ว ถึงเดี๋ยวนี้ฉันก็ยังเป็นห่วง ยอแสงขอบพระคุณอเล็กค่ะ ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะรักและหวังดีกับยอแสง เท่าอเล็กและนายแม่ ถ้าฉันพูดอะไร เธอจะเชื่อฉันไหมยอแสง ยอแสงรักนายแม่และอเล็ก ยอแสงก็ต้องเชื่อสิคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อเล็กผู้มีพระคุณกับยอแสง และหวังดีต่อยอแสงตลอดมา ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้นฉันขอให้เธอเลิกติดต่อกับธาดา ศักรพีโพล่งออกมา ยอแสงถึงกับเงยหน้าขึ้นมองศักรพี อย่างนึกไม่ถึงว่าศักรพีจะกล่าวคำนี้ออกมา เลิกติดต่อกับพี่ธาดา ตะวันทวนคำ ใช่ ฉันขอให้เธอเลิกติดต่อกับเขาเสีย เหตุผลล่ะคะอเล็ก ฉันกลัวอนาคตของเธอจะต้องลำบาก อนาคตของเธอจะไปไม่รอด ตะวันขมวดคิ้ว นี่เหรอคะเหตุผล เพราะอะไรคะ ธาดาเป็นคนจน ใครๆในคลองบางหลวงเขารู้ดีว่า ฐานะของธาดาลำบากมาก เขาไม่มีสมบัติติดตัวเลย ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ตะวันโพล่งออกมา ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่สิ่งจำเป็น ในเมื่อความรู้ความสามารถมีอยู่ ซึ่งสำคัญกว่าไปไหนๆ ศักรพีจ้องหน้าตะวันเขม็งจนวันจนตะวันต้องหลบสายตา แต่ขอให้เธอรู้ไว้ด้วยยอแสง ธาดาน่ะ จะเรียนจบหรือไม่จบก็ยังไม่รู้เลย เพราะอะไรถึงจะเรียนไม่จบคะ เขาไม่มีเงินจะเรียนนะสิ บ้านและที่ดินของพ่อของธาดาเอาไปจำนองไว้กำลังจะถูกยึด ธาดาก็ยังเรียนไม่จบ ฉันจึงขอร้องให้เธอเลิกติดต่อกับเขาเสีย ตะวันถึงกับนิ่งอึ้ง เมื่อศักรพีพูดจบ ต่อมาจึงได้ครางออกมา โธ่ น่าสงสารพี่ธาดา ศักรพีควักบุหรี่ออกมาจากซองจุดขึ้น ขึ้นจุดสูบ พ่นควันขึ้นสู่เพดานแล้วจึงพูดขึ้น ฉันรู้เดี๋ยวนี้เองว่าเธอยังไม่ได้ชอบเขา เพราะฉะนั้นก็ควรจะห่างๆเขาเสียบ้าง ไม่แล้วความเห็นอกเห็นใจที่มีต่อกัน มันจะกลายเป็นความรัก ตะวันพยักหน้าช้าๆ ค่ะ ยอแสงขอบพระคุณที่อเล็กเตือน ศักรพียิ้มออกมาอย่างจริงใจ โกรธฉันหรือเปล่า ไม่โกรธค่ะ แต่ว่า เออ แต่ว่าอะไร ยอแสงสงสารพี่ธาดา ฐานะทางบ้านของเขา ตลอดจนความล่มจมของครอบครัวเขา ไม่ใช่ความผิดของพี่ธาดาเลย พี่ธาดาเป็นคนดีมากค่ะ ตั้งแต่ครั้งอยู่โรงเรียนแล้ว พี่ธาดาไม่เคยมีนิสัย ไม่เคยเสียชื่อเรื่องผู้หญิง หรือเรื่องอะไรเลย เป็นคนดีจริงๆ แต่ธาดาเขาชอบเธอ ฉันรู้ ศักรพีพูดเสียงหนักๆ พร้อมกับอัดบุหรี่อย่างแรง ไม่ผิดใช่ไหมคะ ถ้าหากพี่ธาดาจะชอบยอแสง ศักรพีไม่ตอบ ได้แต่อิงนิ่งอึ้งไป ตะวันจึงกล่าวต่อไป คุณพ่อของพี่ธาดา เอาที่ดิน เอาบ้านไปจำนอง เพราะต้องการส่งให้ลูกเรียน และพี่ธาดาก็ได้พยายามเรียนอย่างดีที่สุด ถ้าหากว่าเขาจะไม่สำเร็จ นั่นมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตา นั่นมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตากรรมค่ะ อเล็ก ศักรพีพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แต่ก็ยังแย้งกับความคิดเห็นของตน เท่าที่ธาดาเขามาชอบเธอ ฉันก็ไม่ถือว่าเป็นความผิด ธาดาเขาเป็นคนมีนิสัยดี ฉันก็รู้ แต่ความรักเปลี่ยนแปลงนิสัยของคนดีให้เป็นชั่วได้เหมือนกัน แต่เวลานี้พี่ธาดายังไม่มีนิสัยชั่วอย่างที่อเล็กว่า จะให้ยอแสงตีตนไปก่อนไข้เหรอคะ เอาล่ะ อย่าพูดมากเลยยอแสง ฉันขอร้องเธอว่าให้เธอเลิกติดต่อกับเขา เธอจะทำได้หรือไม่ ตอบฉันแค่นี้ดีกว่า ได้ค่ะ เฮีย ถ้าหากอเล็กมีเหตุผลที่ดีกว่า เหตุผลของฉันมีแค่นี้เอง แต่อเล็กไม่เคยดูถูกคน ไม่เคยซ้ำเติมคน มีแต่ความหวังดีให้คนอื่นตลอดเวลา แต่ระหว่างคนอื่นกับเธอ ฉันควรจะมีความหวังดีให้กับเธอมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่หรือ ยอแสงเข้าใจค่ะ เออ ยอแสงอยากจะขอร้องอะไรอเล็กสักอย่างหนึ่ง อเล็กจะให้ยอแสงได้ไหมคะ ยอแสงจะขออะไรล่ะ ยอแสงอยากจะขอให้อเล็กช่วยเหลือพี่ธาดาบ้าง เพราะเขาเรียนเก่ง เขามีความพยายามดีมากค่ะ แต่เขาขัดสนเรื่องเงินทองเท่านั้น ทำไมเธอจะต้องมาขอร้องฉัน ยอแสง เออ ยอแสงสงสารพี่ธาดามากค่ะ ฮึ เจ้าความสงสารนี่แหละ มันจะกลายเป็นความรัก แต่ว่า ยอแสง เออ ยอแสง อย่าพูดต่อไปเลย ยอแสง ขืนพูดต่อไปเธอก็มีแต่คำว่าสงสาร ดีแล้ว เพื่อตัดไฟแต่หัวลม ฉันจะยึดที่บ้านจากคุณพ่อของธาดาสักที ศักรพีตัดบท ด้วยการพูดประโยคที่ยอแสงถึงกับสะดุ้ง เขาขาดการส่งดอกเกินกำหนดมาหนึ่งปีแล้ว ฉันจะยึดบ้านและที่ดิน เพื่อให้มันหมดเรื่องหมดราวกันไปเสียที ศักรพีพูดแล้วลุกขึ้นเดินออกจากห้องไปในทันที ทิ้งให้ตะวันคิดอยู่ในใจอย่างประหลาดว่า เหตุใดศักรพีกลายเป็นคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเลยเช่นนี้ จบบทที่หกสิบเอ็ด